สวัสดีเด็กใหม่ทุกคน วันนี้พวกพี่มีอะไรจะมาบอก น้องนั่นแหละ เด็กสารสนเทศใช่ปะที่พวกพี่อยากจะมาบอกก็คือ การเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ น้องก็จะได้เจอกับอะไรใหม่ ๆ
รูปแบบการเรียนใหม่แบบ New Normal ซึ่งตอนนี้น้องๆอาจจะต้องมีการเรียนกันแบบออนไลน์ไปก่อน
ไหว
โดยทางมหาวิทยาลัยได้มีการจัดเตรียมความพร้อมทางด้านโปรแกรมและเครื่องมือที่ใช้ในการเรียน ไม่ว่าจะเป็น CMU e-learning Microsoft Teams Google Classroom และ Zoom เยอะปะ
เยอะ แต่ถ้าหากน้องๆได้เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยเมื่อไหร่ ทางมหาวิทยาลัยก็ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในรูปแบบ New Normal โดยทางคณะจะมีจุดให้บริการเจลแอลกอฮอล์เพื่อรักษาความสะอาด และจุดตรวจวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นตึกเรียนทุกครั้ง
ที่สำคัญน้องๆ อย่าลืมสวมแมส พกแมสสำรอง พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัว และอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมกันด้วยนะคะ
ที่นี่มีบรรยากาศใหม่ๆ ที่น้องๆไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อน เพราะที่นี่เรามีต้นไม้เยอะมาก
มา
มากไปอันนี้เขารู้กันหมดแล้ว
งั้นเป็นของกินละกัน บรรยากาศใหม่แน่นอน เพราะร้านอาหารเยอะมาก ร้านอาหารใต้หอ แคนทีนของแต่ละคณะ อมช ศูนย์อาหารเปิดใหม่ และหลังมอยังมีร้านอาหารมากกว่า ยี่สิบ ร้านเลยนะ
และเหนือสิ่งอื่นใดน้องๆ จะได้เห็นทัศนคติใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ เพื่อที่จะสามารถนำไปพัฒนาตนเองให้เกิดการเรียนรู้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น การเรียนรู้ในระดับมหาวิทยาลัยจะช่วยให้น้องๆ ได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง เพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่มีนอกเหนือจากเนื้อหาในบทเรียน
พูดได้ดี
ฟังพวกพี่มาเยอะแล้ว รุ่นน้องของพวกพี่ก็มีอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับสารสนเทศศึกษาบอกน้องๆเหมือนกัน เพราะสารสนเทศมีใหม่ทั้งทางเทคโนโลยี และใหม่ทางด้านสารสนเทศ
ใหม่แน่นอน
ใหม่แน่นอน ใหม่กว่าที่คิด ใหม่แบบไม่บรรยะบรรยัง ใหม่แบบโอเค number one นะน้องนะ
โอ้ยเข้าเรื่องจะดีเถอะ แล้วสรุปมันมีอะไรใหม่กันแน่อะ
งั้นเอาง่ายๆเลยละกันนะ
อืม
สารสนเทศศึกษา มีอะไรใหม่กว่าที่เคยเรียน รายวิชาใหม่
รายวิชาใหม่ที่มีมากกว่าการเรียนรู้ในห้องเรียน โดยมีการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติการ การลงมือทำจริง ประกอบกับการเรียนรู้ที่มีมากกว่าเนื้อหาในบทเรียน
ซึ่งรายวิชาใหม่ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ตรงกับตลาดแรงงาน และให้มีความทันสมัยตรงกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เช่น การจัดการข้อมูลขนาดใหญ่สำหรับงานสารสนเทศ ออนโทโลยีและเว็บเชิงความหมายสำหรับงานสารสนเทศ ห้องสมุดดิจิทัลและจดหมายเหตุ การจัดการทรัพย์สินทางปัญญา เกมและเกมิฟิเคชันสำหรับสารสนเทศ และการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงมนุษยศาสตร์ดิจิทัล
เฮ้ย เดี๋ยว มันมีแค่นี้เหรอ
มันใหม่ได้มากกว่านี้อีก
ใหม่กว่าที่เคยมี
ห้องเรียนใหม่
ห้องเรียนใหม่ที่เป็นมากกว่าห้องเรียน เพราะยังเป็นห้องปฏิบัติการสำหรับนักศึกษาสารสนเทศทุกคน และก็ยังมีคำใหม่ด้วยนะ และใหม่กว่าที่เคยเป็น เป็นเด็กใหม่ การเข้ามาเรียนที่สาขาวิชาสารสนเทศศึกษา จะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นจากการเรียนรู้ที่มีมากกว่าในห้องเรียน การลงพื้นที่เพื่อปฏิบัติจริงผ่านการทำกิจกรรม และถ้าคุณเข้ามาเรียนที่นี่จะทำให้คุณมีอิสระทางความคิด เพราะเราเชื่อว่าความคิดไม่มีขีดจำกัด และอิสรภาพทางความคิดยังเป็นพื้นฐานของความสำเร็จอีกด้วย ใหม่กว่าที่เคยเรียน ใหม่กว่าที่เคยมี ใหม่กว่าที่เคยเป็น สาขาวิชาสารสนเทศศึกษา คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่